ใส่ใหม่
สวัสดีค่ะ
แม่
แนะนำตัวก่อนค่ะ
เสียงหวานเชียว
เอ่อถ้าผิดพลาดประการใดก็ช่วยแนะนำเพิ่มเติมได้นะคะ
อ่า
หรือว่าถ้าพูดผิดพูดถูกก็บอกกันได้นะคะ
เดี๋ยวนะใครใครเตรียมตัวประเมินอะไรมาก็เดี๋ยวสมมติว่าถ้า ถ้า คือคือวันนี้ทำเสร็จเราจะต้องไปประเมินตนเองหรือว่าถ้าใครเอาโน้ตบุ๊กหรือว่าอะไรที่มันประเมินได้อยากทำ ก็ติ๊กไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวกลับไปลืม เพราะว่าอย่างหมอประเมินตัวเองแต่ละครั้งก็อาจจะไม่เหมือนกันเออสมมติจดไว้ก็ได้ sc หนึ่งเราเราได้ระดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวกลับไปแล้วเราค่อยไปลงใน Excel อ่ะโอเคโอเค
หัวข้อนี้นะคะ จะเป็นเรื่องการสื่อสารเพื่อการรับรู้และก็ความเข้าใจนะคะ เอ่อ sc หนึ่งนะคะ แจ้งวิธีการรักษาทางเลือกในการรักษาผลลัพธ์จากการรักษาและความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นให้กับผู้ป่วยและญาติเข้าใจ เนาะ ก็ เอ่อ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือสำหรับหัตถการที่มีความเสี่ยงสูง หรืออาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนพยากรณ์เอ้ยพยากรณ์โรคไม่ดี หรืออาจจะไม่บรรลุตามความคาดหวังของผู้ป่วย ก็จะมีระบบยืนยันว่าผู้ป่วยหรือผู้แทนโดยชอบธรรมเนี่ยรับทราบข้อมูลการรักษา และแสดงความยินยอมรับการรักษาแล้ว อันนี้อาจจะเป็นแบบว่า อย่างที่ที่เจออะค่ะ เหมือน ผู้ป่วยมาถอนฟัน แล้วความดันต่ำที่หนูเจอนะ อ๋อแล้วเขาก็ยังยืนยันที่จะรักษา เพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีอาการอะไร ไม่ได้เวียนหัว แต่แค่ความดันต่ำ หนูไม่รู้ว่าผิดหรือถูกนะคะ แต่หนูก็ให้เขาเซ็นเป็นใบรับรองการรักษาค่ะ หนูก็เขียนเหตุผลในนั้นไปว่าอ่าผู้ป่วยมาต้องการการถอนฟัน มีวัตถุประสงค์ต้องการถอนฟัน แล้วมีความดันต่ำปฏิเสธโรคประจำตัวนะคะ ก็
เขียนในไหน
เขียนหนูจะมีใบค่ะ เป็นเอกสารของหนูแบบแบบฟอร์มเลย
แบบฟอร์ม
ถ้าอยากได้เดี๋ยวส่งให้นะคะ ก็เขียนไปอย่างนั้นนะคะ แล้วก็อ่า ความเสี่ยงก็อาจจะมี เวียนหัวหลังถอนฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขียนให้ผู้ป่วยเขาเซ็นรับทราบ อันเนี้ย ไม่แน่ใจว่าผิดหรือถูกนะคะ ก็
แบบฟอร์มก็คือเหมือนเป็นใบเปิดที่เราสามารถเขียนไม่ว่าจะเรื่องอะไร
ใช่ค่ะ
ก็ตามลงไปในนั้นแล้วให้คนไข้เซ็น
ใช่อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟัง นะคะ หัวข้อต่อมาก็คือ หนึ่งจุดสอง นะคะ สำหรับผู้ป่วยที่มีความยุ่งยากซับซ้อนในการรักษาให้ทันตแพทย์วางแผน การรักษาร่วมกับผู้ป่วยอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ระบุ เจ้าของไข้ทันตแพทย์เจ้าของไข้นะคะ เพื่อทำหน้าที่บริหารการ บริหารจัดการให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาต่อเนื่องเหมาะสม และช่วยให้สื่อสารกับผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้น่าจะเป็นระดับของโรงพยาบาลไหมคะ
ใช่ อันนี้เราเราสามารถข้ามไปได้เลยนะ
ค่ะ อ่าต่อไปจะเป็นเรื่องหัวข้อการค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะมีติดอยู่ที่หน้าห้องทำฟันนะคะ เราก็จะมีการแจ้งกับผู้ป่วยทุกครั้งว่าเอ่ออุดฟันจะซีกละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะแจ้งแจ้งแจ้งก่อนการรักษาทุกครั้งนะคะ ต่อมาคือแจ้งปัญหาที่เกิดขึ้นจากการพยากรณ์โรคและแนวทางการจัดการปัญหาเมื่อมีภาวะแทรกซ้อนหรือความไม่สมบูรณ์ในการรักษาให้ผู้ป่วยและญาติเข้าใจ อันนี้คือหากมีภาวะแทรกซ้อนหรือความไม่สมบูรณ์ในการรักษาเกิดขึ้นในขณะทำงาน อธิบายรายละเอียดของผู้ของปัญหาและของปัญหาแก่ญาติผู้ป่วยและและญาติอย่างทันที เพื่อให้เกิดความเข้าใจชัดเจนแล้วก็สอดคล้องให้กับผู้ผู้รักษา สองก็คือมีระบบการยืนยันว่าผู้ป่วยและผู้แทนโดยชอบธรรมรับทราบรายละเอียดปัญหาแล้ว
ประกาศ ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน กไก่งองูหกแปดแปดแปด ปราจีนบุรี กไก่นอหนูหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด สระแก้ว กรุณาเลื่อนรถของท่านด่วนค่ะ ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน กไก่งองูหกแปดแปดแปด ปราจีนบุรี กไก่นอหนูหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด สระแก้ว กรุณาเลื่อนรถของท่านด่วนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ สามจุดสอง หากผู้ป่วยร้องขอ หรือผู้ให้การรักษาไม่สามารถจัดการภาวะแทรกซ้อนได้หรือความไม่สมบูรณ์ในการรักษาที่เกิดขึ้นได้ ให้ปรึกษาหรือประสานงานต่อส่งต่อผู้ป่วย ค่ะ อันนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องส่งส่งตัวเข้าโรงพยาบาล ถ้าเราเจอเอ่อโรคหรืออะไรที่เราไม่สามารถรักษาได้ค่ะ ก็จะพูดคุยกับผู้ป่วยแล้วก็มีหนังสือส่งตัวบางที เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นเหมือนการเป็น refer อะค่ะ ส่งเข้าโรงพยาบาล ระบบ refer หัวข้อที่สี่นะคะ สื่อสารข้อมูลการรักษากับผู้ป่วยต่างชาติให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนและสอดคล้องกัน อันเนี้ยค่ะ คือของหนูอะน้อยที่จะเจอผู้ผู้ป่วยที่เป็นต่างชาติ ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีมีล่ามที่เป็นคนไทยมาด้วย
แต่ข้อนี้ก็ไม่เป็นไร
ประมาณนี้ค่ะ
แต่ใครมีบ้างไหมที่อื่นมีใครมี
ข้อเมื่อกี้ต้องประเมินไหมนะ
อะ
ข้อเมื่อกี้ต้องประเมินไหมนะ
ไม่ต้อง
เจ้า
นี่
ไม่เราดูช่องเราดูช่อง
สีฟ้า
เลขหนึ่งไง
นี่ไง
เราดูช่องเลขหนึ่ง
ก็นี่ไง
ไม่ต้อง
ต่างชาติไม่ต้องไงเป็นเลเวลสามด้วยซ้ำ
ไม่ต้อง อืมแล้วถ้าเราประเมินเราจะใส่คะแนนอะไร
สิบ
ฮะ
เอ็นเอลปะ
ถ้าประเมินในหัวข้อสามเหรอคะ
อะไรนะ
ถ้าประเมินในหัวข้อ S
มันจะมันจะดำไว้ปะเนี่ยมันจะมีตารางอันเนี้ยที่อันนี้คือ
C S สี่เหรอ
Excel
ใช่
ที่เออก็คือ
มันจะ
มันจะ
เอา
sc เท่าไหร่นะ sc
เอส ซี สี่
สี่
เป็นสีฟ้า
น่าจะดำไว้อยู่อะ
ไม่ต้องลง
ก็สรุปข้อ sc จริงๆมันมีสี่แต่ว่าของเรามันหน่วยบริการปฐมภูมิมันเหลือมันเหลือกี่ข้อ
สองข้อ
เนี่ยมันจะดำไว้ไม่รู้กำลัง
ใช่
เหลือเหลือข้อไหนมั้ง
มันมีสองข้อ
C หนึ่ง จุดหนึ่ง
S S C หนึ่งจุดหนึ่งค่ะ
อ่ะ
สองจุด
ใคร
หนึ่ง สองจุดสอง
ไปไหนเลย
สามจุดหนึ่ง สามจุดสองค่ะ
ประเมิน
ขอขอดูสามจุดหนึ่งสามจุดสองหน่อยดีครับ อือฮะ
แทรกซ้อนการรักษา
ถ้าเราอ่านสมมติว่าอย่างเงี้ย sc สามจุดหนึ่งหากมีภาวะแทรกซ้อนความไม่สมบูรณ์ ก็คือเราก็ประเมินตนเองว่าเราได้อธิบายคนไข้หรือเปล่าแล้วก็มีระบบยืนยันหรือเปล่าถูกไหมและถ้ามีเราให้คะแนนเท่าไหร่
อืมมีให้คะแนนไหม
อ๋อเมื่อกี้เราลืมอธิบายเรื่องคะแนน
ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีไฟล์เนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดพูดไปก่อนเดี๋ยวพี่เปิดเอาไฟล์เปิด
เออเออ จริงๆเคยพูดหลายรอบแล้วนะ
เออไม่ไม่ก็จะได้ดู
อย่างของแอร์แอร์แอร์บอกว่ามีใช่ไหมอย่างสามจุดหนึ่งแอร์แอร์ทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วอย่างเงี้ยแอร์ประเมินตัวเองจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่หลักการให้คะแนนตัวเองจะให้ยังไงครับ
เออ
สาม สาม
น่าจะ สาม
สาม
มีกี่คะแนนจำได้ปะ
อืม
ห้าค่ะ
อืม
แล้วก็มี เอ็น เอ
มีห้าคะแนน
อืม ก็คือให้สาม
เอาหวังน้อยๆไว้ก่อน
ไม่เกณฑ์คืออะไรเกณฑ์คืออะไรเมื่อไหร่ให้หนึ่งเมื่อไหร่ให้สองเมื่อไหร่ให้สาม
หนึ่งก็คือเหมือนถ้าในตะในนี้ก็คือ
มีวางแผนแต่ไม่ทำ
ศูนย์ศูนย์ก็คือไม่ได้ดำเนิน
ได้วางแผน
อืมอืม
การหนึ่งก็คือได้วางแผนกำหนดผู้รับผิดชอบจัดหาทรัพยากรแต่ยังไม่ได้เริ่มปฏิบัติ
อืม อืม
สองก็คือเริ่มปฏิบัติได้แล้วบางส่วนแต่ยังไม่
เริ่มแล้ว
อืม
ครอบคลุมหลายประเด็น
อืม
สามก็คือปฏิบัติได้ส่วนใหญ่แต่ ครอบคลุมเกือบทุกประเด็นสำคัญ
อืม
สี่ก็คือปฏิบัติได้อย่างดีเพื่อครอบคลุมทุกประเด็นสำคัญและ ทำกระบวนการ พี ดี เอส เอ จนถึงมีผลลัพธ์
พี ดี เอส เอคือ
แพนแพนแพนอะไรแพนใช่ไหม พีดี
Annual Check Up
ซี เอ นะ พี ดี ซี เอ เดี๋ยวนะ อันนี้มีแบบประเมินอนามัย
เดี๋ยวก็กำลังจะใส่ให้อยู่ มีไหม
อืม คือจะมีเกณฑ์ประเมินอ่ะคือคืออันเนี้ยที่ที่ พอดีไฟล์ที่เขาส่งมันเปิดไม่ได้ละ
อ่า
คือคืออย่างนี้มันจะมีสอง part เนาะสอง part ด้วยกันทีนี้ part part แรกเนี่ย ต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่าสิบห้าคะแนนอย่างปีนี้ที่เราประเมินอะของจะเป็นคลองสวนที่ถูกประเมินเนาะ part แรกอะได้ สิบเจ็ดจุดห้า ก็คือผ่านเนาะส่วน part part ที่สองจะเป็นอันเนี้ยพอดีหาไฟล์ไม่เจอมองไกลๆเออก็จะเป็นข้อที่มันจะต้องเป็นดอกจันที่เราจะต้องได้สามคะแนนเออทีนี้ของแคทเนี่ยมันจะมีบางข้อที่มันมันไม่ได้มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ข้อที่มันไม่ได้มันก็เลยไม่ผ่านมันทั้งหมดก็เลยไม่ผ่านเออแต่ว่าเท่าที่จำได้ก็คือไม่มีใครผ่าน เออไม่มีไม่ไม่มีใครในจังหวัดที่ถูกประเมินแล้วมันผ่านเออบางบางคนครึ่งแรกก็ไม่ผ่านเออแต่ของเราก็ยังดีที่ครึ่งแรกมัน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 ผ่านเนาะเออทีนี้เกณฑ์เนี่ยมันจะมีข้อ เอส ที เดี๋ยวเดี๋ยวพอถึงข้อนั้นเดี๋ยวหมอจะชี้ให้ว่าข้อนี้คือข้อจำเป็นที่จะต้องผ่านแต่ในใน part เอส ซี ไม่มีส่วนใหญ่มันจะเออมันจะมี เอส ที เอส ที ใครเป็นคนพี่มิงว่า เอส ที สาม ข้อสามจุดหนึ่ง
เมื่อกี้ที่
สามจุดสอง
อธิบายอยู่เลย
แล้วก็ เอส ที ห้า ข้อ ห้าจุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดสี่ เลยใช่ไหมมันมีดอกจันให้ไหมอ่า
ใช่ เออ
ใช่ก็คือแล้วก็จะมี เอส ไอ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ เอส อาร์ หนึ่งจุดหนึ่ง
ของ
ที่ที่ต้องได้สามเพราะฉะนั้นถ้าถ้าคิดว่าเราอยากจะผ่านน่ะข้อเหล่านี้ต้องเอาให้ได้สามเนาะแล้วกับกับ part part ครึ่งแรกให้ได้สิบห้าคะแนนขึ้นไปอันนี้คือเกณฑ์ของรพสตอืมโอเคอ่ะต่อ เอส ซี จบไปแล้วจบจบไปยัง
ก็คือหมายความว่าถ้าเราทำได้ตามเกณฑ์ให้ใส่คะแนนสาม
อืม
สามคือสูงสุดแล้วสามคือสูงสุด
ถ้าทำได้ดีกว่า
สามคือเป็นคน normal ปกติ
แล้วถ้าทำได้ตาม เออถ้าทำได้ตามเกณฑ์
อ่า
แต่ถ้าเราทำแบบแย่ลงไปหน่อยได้ไม่ได้ตามนั้นคิดว่าเรามีจุดบกพร่องก็อาจจะลดลงมาเหลือสอง
อืม
หรือสองจุดห้าก็ได้
อืม
แต่ถ้าเราอยากได้สี่คือ
เราต้องดี
ต้องมีกระบวนการที่เหมือนเป็นการพัฒนาตนเองอ่า
อ่า ก็คือ พี ดี เอส เอ Plan Do Study Act ซึ่งเราก็ต้องถ้ามีคนถามว่าทำไมข้อนี้ได้สี่เราก็อาจจะต้องอธิบายว่าเรามีการแบบ คือวางแผนแล้วเหมือนกับว่าเราเคยทำแบบนี้มาก่อนแล้วมันไม่สำเร็จถูกไหมแผนเราก็เลยวางแผนใหม่ว่าเราก็ลองสมมติว่าแต่ก่อนอะไรนะเหมือนไอ้เรื่องหมอพร้อม station อะไรเนี่ยนัดไว้แล้วคนไข้ไม่มาอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็เลยวางแผนใหม่ว่าเอองั้นเราเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เป็นมีการโทร confirm อ่าแล้วทำให้แบบคนไข้ก็มามากขึ้นเนี่ยมันเกิด plan do แล้วเรา study แล้วว่า study ว่าเออการที่เราโทร confirm หรือว่าเรายิงหมอพร้อม notification อะไรเนี่ยทำให้คนไข้มามากขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ประเมินตนเองให้มัน
ดีขึ้น
ดีขึ้นไปเลยก็เป็นสี่ไปแต่ว่ามันเราจะต้องเก็บหลักฐานไว้ถ้ามีคนถามว่า
ทำไมได้สี่
ว่าเออมีเปรียบเทียบ before after อ่ะเอออย่างเงี้ยอืมจบค่ะ
คือเหมือนมีกระบวนการที่ดูมากขึ้นกว่า
อืม
แค่ผ่านอะไรอย่างนี้เนาะเออหรือทำได้เลิศไปมากกว่านั้นเหมือน
อืม อืม
ข้อห้านี่อะไรนะ
ข้อห้าคือเป็นแบบ
จะต้อง
role model อารมณ์ว่าฉันคือดีที่สุดเลิศประเสริฐ
เออ อ่าให้ใครมาดูก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะอ่าเป็นตัวอย่างที่ดีโอเคเอาละไปแล้วนะเดี๋ยวมันจะช้า
เออ อืม
โอเคขอไป
เพราะฉะนั้นความคาดหวัง safe communication นี่คิดว่าน่าจะได้สามหมดทุกคนด้วยแหละ
อืมแต่ว่าไม่มีดอกจัน
ถูกไหม เออไม่มีดอกจัน
เออแต่ว่ามันดูเท่าที่ดูมันก็ไม่ได้ยากอะไร
อืม
อันนี้ก็จะใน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 เล่มมันก็จะมีพวกแบบแบบฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราอาจจะ create ขึ้นมาเองก็ได้เนาะแต่ละที่
เลเวลสองเลเวลสอง
เป็นตัวอย่างอะค่ะอันนี้มันก็จะเป็นละเอียดเกินนะเนี่ย
เลเวลหนึ่ง
<laughs> รักษารากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือคือถ้าไปสมมุติเราไปนิเทศเราก็ในขอดูหน่อยว่า สมมุติเคสนี้ดูแล้วจะมีปัญหาแต่เขายืนยันว่าฉันจะทำอะไรเงี้ยเออความดันต่ำแต่แบบฉันอาจจะวูบนั่นนี่แต่ไม่ไม่ป้าจะทำมีไหมว่าเซ็น รับทราบความเสี่ยงที่เกิดขึ้นสมมุติไม่มี
เปอร์เซ็นต์
อันเนี้ยข้อเนี้ยก็ไม่ได้ก็ตกเข้าใจเนาะอืมใครไม่มีก็ ติ๊กไว้แล้วก็อาจจะต้องทำเป็นฟอร์มที่เหมือนกับว่าให้เราสามารถให้คนไข้เซ็นได้
ปกติเวลาเราเหมือนแบบเจอเคสที่เราจะส่งต่อพยายามเก็บใบส่งต่อไว้ส่วนหนึ่งก็คือเป็นระบบที่ปริ้นใช่ไหมแต่ถ้าเป็นไปได้อะมีสำเนาเก็บไว้กับกับตัวเราอะจะดี ด้วยเหตุผลที่หนึ่งคือเรื่องการมาตรวจประเมินต่างๆคงไม่ได้แค่ ซี ดี พี เอ หรอกที่จะมาดูอะเดี๋ยวมันจะมีนู่นนี่นั่นอะเยอะแยะไปหมดเลยชอบดูเหลือเกินกับอันที่สองเดี๋ยวมันจะล้อไปกับระบบส่งต่อที่ว่านอกจากส่งไปแล้วมันจะมีส่งกลับ ซึ่งแปลว่าเราอะในฐานะคนส่งจดหมายอะเราต้องตามเช็คว่าพัสดุเรามันถึงที่หมายหรือยัง หรือพอมันถึงแล้วมันมีปัญหาอะไรไหมมันจะตีกลับมาหาเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะได้ประโยชน์สองอันสำหรับการเก็บตัว consent เอาไว้
ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในระบบด้วยไหมเวลาที่
ใช่คือถ้าอยู่ในระบบอะก็เปิดในระบบดูก็ได้ใช่
เปิดได้ดู
แต่ตอนเวลากรรมการมาดูอะเราต้องไม่ตกใจเราต้องรู้ว่าเราเปิดที่ไหน
อ่า
ถ้ามันอยู่ในระบบก็ต้องเปิดระบบดู
แต่ถ้าถ้าเก็บไว้ก็ดีเพราะว่าเวลามาก็หยิบให้มาดูเลยอะไรเงี้ยจะมานั่ง่เปิด
อ่าใช
แล้วถ้าถ้าไม่เคยมีส่งเลยเนี่ยจะจะประเมินแบบไหน
ก็จะเป็น take note เช่นผุไส้ทะลุโพรงประสาทมีแจ้งไว้ไหม
เอ็นเอ
เวลาเราทำฟันอ่ะมันจะมีความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอย่างเช่นเนี่ยความดันต่ำกินยาน่ะเอดส์มาไม่บอกอะไรเงี้ย พวกเนี้ยให้เราแบบ remind ไว้สร้างระบบการบันทึกเอาไว้ หรือถ้าสมมติว่ามันเป็นความเสี่ยงที่เรามองว่าเป็นความเสี่ยงแล้วเราบันทึกเข้ามาใน อาร์ เอ็ม อ่ะสมมติมีคนมาประเมินก็ขอพี่โน้ตหลังบ้านก็ได้อะไรเงี้ย
อืม คือจริงๆสมมติไม่มีแต่เรามีแบบฟอร์มเราก็บอกว่ามีค่ะแต่ว่าเนื่องจากมันไม่เกิดเหตุเราก็ยังไม่ได้ใช้แต่หมายถึงพร้อมที่จะ
อืม อืม
take action บางอย่างใช่ใช่มี
พร้อมที่จะใช้นะคะ
มีไว้อะค่ะคือสมมติไปถึงอ่ะมีจบ อ่ะต่อไปข้อ safe treatment นะคะ
Safe treatment
พี่นิ้งเนาะ
เริ่มเริ่มเลยใช่ไหม
เอาเลยค่ะเอาเลย
ค่ะในส่วนของ Safe Treatment นะคะ ก็ในหัวข้อ เอส ที หนึ่ง นะคะ ให้การรักษาตามลำดับความเร่งด่วนนะคะ เอส ที หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ให้การรักษาผู้ป่วยภาวะฉุกเฉินทางทันตกรรมเป็นลำดับแรกนะคะ ข้อนี้ก็ถ้าประเมินตัวเองก็จะอยู่ใน เอ็น เอ นะคะ ไม่ได้ทำอะค่ะ ก็คืออย่างเช่นเป็นภาวะผู้ป่วยที่มีอาจเกิดอันตรายต่อชีวิตจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีได้แก่เลือดออกภายในช่องปากที่ควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางอนามัยก็คือไม่ได้ทำก็จะประเมิน เอ็น เอ นะคะ ส่วน เอส ที หนึ่งจุดสอง มีระบบจัดการเร่งด่วน <coughs> Fast Track ให้แก่ผู้ป่วยภาวะเร่งด่วนทางทันตกรรมนะคะ อันนี้จะเป็นช่องสีเทาก็คือไม่ได้ประเมินนะคะ เอส ที สอง นะคะ ระบุตัวผู้ป่วยและตำแหน่งตำแหน่งทำหัตถการอย่างถูกต้องก่อนเริ่มการรักษานะคะ ก็คือ เอส ที สองจุดหนึ่ง เรียกผู้ป่วยเข้ารับการรักษาโดยใช้ตัวบ่งชี้อย่างน้อย สอง ตัวบ่งชี้ประกอบกันนะคะ และทวนสอบโดยผู้ให้การรักษาอีกครั้งนะคะ ก็อย่างของที่อนามัยก็คือจะเรียกชื่อนามสกุลคนไข้พร้อมทั้งบัตรประชาชนเช็คอีกทีหนึ่งกับตัวผู้ป่วยนะคะ ก็จะประเมินตัวเองให้สามนะคะ ข้อนี้ เอส ที สองจุดสอง นะคะ ส่งต่อผู้ป่วยไปรับการรักษาโดยใช้วิธีระบุซี่ฟันอย่างน้อย สอง วิธีประกอบกันนะคะ ก็คือในส่วนตัวของที่อนามัยก็คือยังไม่มีการส่งตัวนะคะ แต่ถ้ามีส่งจริงๆอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเราแคะฟันแล้วรากหักเนี้ยค่ะ ก็จะเขียนในใบส่งตัวไปว่าเออซี่อ่าเป็นระบบ two digit อะค่ะ เป็นมี
หนึ่งหก
อ่าเป็นหนึ่งหกแล้วก็มีอันนี้แล้วก็เป็น
อ่า
sharp ข้างหน้าค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็มีชิ้นส่วนฟันก็คือส่งไปด้วย ก็ เอส ที สองจุดสาม นะคะ ระบุ
อ๋อเดี๋ยวขอขั้น
ค่ะ
เอส ที หนึ่งจุดหนึ่งเนี่ย ถ้ามันมีติ๊กถูกข้างหน้าเนี่ย จะไม่มีการให้ตัวเองว่า เอ็น เอ
อะไรนะคะ
จะไม่มีการให้ตัวเองว่า เอ็น เอ
อ๋อมันมีข้อหนึ่งจุดหนึ่งที่มิงที่มันเป็น
อ๋อ
เอ็น เอเนี่ยหมายถึงแบบประเมินไม่ได้
อ่า อ๋อเหมือนไม่ได้เช่นเอ็กซเรย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าเอ็กซเรย์ไม่มี
ซึ่ง อ่าใช่ เดี๋ยวพี่โน้ตลองซูมไอตัวหมายเหตุวิวข้างล่างให้หน่อยสิ อ่ะ ซึ่งไอตัว เอส ที หนึ่งจุดหนึ่งเนี่ย หมายเหตุมันจะเป็นเรื่องภาวะ emergency เนาะที่พี่มิงบอก ก็แบบมันจะ emer emer มากเลย ก็คืออันตรายถึงชีวิตมาก เลือดออกภายในช่องปากคุมไม่ได้ คือแบบจะม่องแล้ว แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะทำฟัน บางครั้งการที่เราสมมตินะ ผู้ป่วยนั่งอยู่ห้าคน คนที่สามเนี่ยจะม่องแล้ว เราเลือก เบอร์สาม มาตรวจฉุกเฉิน ส่งต่อรถพยาบาล รักษาได้ ได้สาม
คือในที่เหมือนกับเราต้องประเมินให้ได้ว่าว่า
อันไหนฉุกเฉิน
priority เออหมายถึงว่าอันไหนฉุกเฉินต้องแซงคิวขึ้นมาก่อนเอออย่างอย่างอ่าจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ก็คือเราเขียนในแบบประเมินอย่างนี้ใช่ไหมคะว่าในกรณีอย่างนี้
อ่าจะตายอยู่แล้ว
หรือว่ายังไง หรือว่าต้องเป็นเหตุการณ์ที่อนามัยจริงๆ
เหตุการณ์นี่แหละ คือเราถ้าสมมติมีคนมาถามเรื่องเนี้ย ว่า เอ้ย ปกติเราจัดการเคสฉุกเฉินยังไง อ๋อ เราเคาน์เตอร์ก็จะคอยดูค่ะว่าอาการของคนที่มา
อ๋อ
สมมติมีผู้ป่วย walk in มาแล้วมานั่งหอบแบบหายใจลำบาก เราจะต้องสอบถามแล้วก็ให้ความสนใจเขาเป็นพิเศษ ประมาณนั้น มันคงไม่มีหลักฐานอะไรขนาดนั้นหรอกพี่มิ้ง คนจะม่องแล้ว แล้วก็ไอ้เรื่องการระบุซี่ฟัน เดี๋ยวขอพี่โน้ตอันนี้ อันสุดท้ายเลยหมายเหตุสุดท้ายคือหมายเหตุตัวที่สิบสามเนาะ เขาจะเขียนไว้เลยว่า ไม่ว่าจะเรียกระบบอะไรก็ตาม มันไม่มีการเขียน sharp flat นำหน้าซี่ฟัน
อืม
อันเนี้ยไม่ตัด กล
อืม
ออกไปออกไปจากสมุดปากกาเดี๋ยวนี้
เอาเอาใหม่นะ sharp sharp เนี่ยไม่เขียนละ
ใช่ใช่
หนึ่งหกคือหนึ่งหกอืม
ใช่ คือพอเข้าสู่ part ไอ โอ ตรวจฟันอะไรอย่างนี้ปุ๊บ เจอตัวเลขหนึ่งหกเนี่ย พวกเรารู้กันเลย ไม่ต้องมี sharp เราก็รู้ว่าหนึ่งหกหมายถึงอะไร ห้าห้าหมายถึงอะไรอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเป็นระบบอื่นเนี่ย ก็จะเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตีช่องหรืออะไรก็ว่าไป
อืม
หรือจะนับซี่ฟันแบบซี่หนึ่งแปดเป็นซี่ที่หนึ่งไล่ไปจนครบอ่ะอันนั้นก็ได้เหมือนกัน
จะเป็นอันนี้
แต่ว่าใดๆก็ตามเนี่ยจะไม่มีการระบุ sharp
อ๋อนี่ไงไม่ใช้เครื่องหมายเนี่ยก็จะไม่ใช้เครื่องหมาย
ใช่ เพราะนั้นถ้าสมมุติว่า เราจะเขียนฟันต่อกันหลายๆซี่ ซึ่งน่าจะเป็นความกังวลของการเกิดศิลปะการเขียน sharp ขึ้นมาว่าเรากลัวว่าอุ๊ยมันจะแยกซี่ไม่ออกถูกไหมเพราะอุ๊ยตายแล้วเราก็ใช้ลูกน้ำเอา ใช่ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอลูกน้ำกับการเขียนซี่ฟันพรึดๆเราก็แยกออกแล้วว่าเนี่ยมันคนละซี่ละ
อืม
ส่วนด้านฟันเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องใส่วงเล็บก็ได้ ก็สามารถเขียนหนึ่งหก โอ ดี ไปเลย เพราะว่าเลขหนึ่งหกเป็นระบบตัวเลขเนาะ ส่วนด้านฟันเราเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษ เพราะนั้นต่อให้เขียนติดกันเป็นประโยคภาษาไทยเลยนะ หนึ่งหก โอ เอ็ม หนึ่งห้า โอ ดี อะไรเงี้ย เราก็พอจะรู้แล้วว่า อันนี้มันคืออันไหนคำนาม อันไหนกริยา อันไหนขึ้นประโยคใหม่ โอเค ต่อได้ค่ะ
ค่ะ เป็นข้อ เอส ที สองจุดสาม นะคะ ระบุตำแหน่งซี่ฟันที่จะรักษาร่วมกับผู้ป่วยหรือผู้ปกครองก่อนเริ่มการรักษาแต่ละครั้ง เช่น ชี้ซี่ฟันที่จะรักษาในช่องปากให้ผู้ป่วยดูผ่านกระจกเงานะคะ ก็คือถ้าเป็นก็คือคนไข้มาก็คือให้ผู้ป่วยดูกระจกไปพร้อมกับเรา แล้วก็ชี้ ตำแหน่งซี่ฟันที่เราจะทำการรักษานะคะ เอส ที สาม นะคะ ประเมินสภาวะของผู้ป่วยก่อนเริ่มการรักษา เอส ที สามจุดหนึ่ง สำหรับการวัดความดันโลหิตและชีพจร ข้อหนึ่ง สำหรับผู้ป่วยที่มีอายุตั้งแต่ สิบสาม ปีขึ้นไป วัดความดันโลหิตและชีพจรก่อนเริ่มการรักษาแต่ละครั้ง คือ
อันนี้ต้องมีดาวอยู่นะ
ต้องมีสามดาว
ดาวอยู่ข้อนี้
ก็คือ
ถ้าตอบถ้าไปถึงว่าความดันที่อายุเท่าไหร่
สิบสามปี
อ่าต้องตอบพร้อมกันว่าสิบสามปีขึ้นไป
แล้วก็ข้อสอง สำหรับผู้ป่วยที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี และมีความเสี่ยงสูงต่อภาวะแทรกซ้อนจากโรคความดันโลหิตสูง ข้อนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะ
อืม
เอส ที สามจุดสอง ซักประวัติสุขภาพ ประวัติใช้ยา และประวัติการแพ้ยาและสารอื่นของผู้ป่วยทุกทุกรายก่อนเริ่มการรักษาแต่ละครั้ง อันนี้ก็จะเป็นดอกจันสีแดงนะคะ ก็คือจะใช้คำถามว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหม มียาที่กินประจำไหม น้ำตาล ถ้าเป็นเบาหวานคือน้ำตาลเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ค่ะ เอส ที สามจุดสาม ส่งผู้ป่วยไปปรึกษาแพทย์และวางแผนการรักษาร่วมกันอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนเริ่มการรักษาในกรณีต่อไปนี้ ผู้ป่วยที่มีโรคทางระบบและควบคุมโรคได้ไม่ดีหรือไม่ได้อยู่ระหว่างการรับการรักษาจากแพทย์ ก็คือควรจะมีแบบฟอร์มที่เราจะ consult กับแพทย์ ที่มาตรวจที่อนามัยโดยตรงอะค่ะ แล้วก็ ผู้ป่วยจำเป็นต้องหยุดยาก็คือใช้แบบฟอร์มอันนี้ consult กับแพทย์ที่มา แล้วก็เป็นลายลักษณ์อักษรมาให้เราว่าเออสามารถถอนฟันได้ เอส ที สี่ ตรวจวินิจฉัยและรักษาผู้ป่วยได้อย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสำคัญ
ข้อนี้เรา
ข้อนี้
เอ็กซเรย์
เป็นเครื่องเอ็กซเรย์ก็คือที่อนามัยไม่มีอยู่แล้วค่ะ ก็คือจะเป็น เอ็น เอ เอส ที สี่จุดสอง ก็จะเป็น เอ็น เอ เหมือนกัน เอส ที สี่จุดสาม ก็เป็น เอ็น เอ เหมือนกัน เอส ที สี่จุดสี่ ป้องกันเครื่องมือหรือสิ่งแปลกปลอมตกลงในคอขณะทำการรักษาโดยอาจใช้หลายวิธีประกอบกัน เช่นวางผ้าก๊อซรองบริเวณเหนือช่องคอ ผูกไหมขัดฟันเข้ากับเครื่องมือที่มีขนาดเล็กใส่แผ่นยางกันน้ำลายเป็นต้น อันนี้เป็น เอ็น เอ ได้ เอส ที สี่จุดห้า สำหรับ
เอสทีสี่จุดสี่นี่
การ
เอ็น เอ อนามัยทำได้ เพราะว่ามันก็มีเหตุที่ไอหัว rubber cup อะกระเด็นลงคอ ขัดฟันขูดหินปูนกระเด็นลงคอได้อะไรเงี้ย คือเราอะพยายามอย่า เอ็น เอ เยอะ
อ๋อ
จริง เอ็น เอ เยอะมันจะเหมือนไม่ประเมินเนาะ
อ๋อ
เราจะเขียนไปในลักษณะแบบไหนคะ
อันนี้หรอ
ค่ะ
อันเนี้ยมันไม่น่าจะมีหลักฐานให้คณะกรรมการไปจับต้องได้หรอก
อธิบายเอา
แต่เราต้องอธิบายให้ได้ เราอย่างน้อยเรารับรู้ว่าหัตถการที่เรากำลังทำตอนนี้มีความเสี่ยงอะไร เช่น ถอนฟันเป็นโยโยกมากในคนไข้สูงอายุที่อาจจะยกคือ ยกฟันตัวเองไปได้ทุกเมื่ออย่างเงี้ย ปูผ้าก๊อซรองคอไว้นิดนึง ปูผ้าก๊อซรองคอคืออารมณ์เหมือนแบบ ปูไว้ปิดปิดหลอดไอปิดช่องคอเขาอะ ผิวเผินไม่ได้เข้าไปอัดนะ ไม่ได้แพ็คเข้าไปในนั้นนะ เออ ก็คือแค่เหมือนปูรอง สมมุติว่าฟันมันหลุดปุ๊บออกมาเนี่ย อย่างน้อยมันก็ตกลงบนผ้าก๊อซ แล้วก็แค่รวบผ้าก๊อซชึบออกมาทันอย่างเงี้ย อย่างน้อยก็อธิบายได้ว่า
ก็เข้าไปข้างใน
ตอนนี้หัตถการไหนที่เรากำลังทำอ่ะ มันสุ่มเสี่ยง ซึ่งการที่เราระลึกถึงไอตัวสิ่งนี้ไว้อ่ะ
เราต้องเอาชายออกมาด้วย
มันก็จะลดความเสี่ยงในการเกิดหัตถการเราไปในตัว เช่น เวลาเราจะกอฟัน แต่ว่าเราระลึกถึงความเสี่ยงว่าเฮ้ยหัวกอหัวเบอร์เราอ่ะ
อืมด้วย
มันเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กนะ
อืมแล้วเอาสี่จุด
เกิดเราใส่หัวกอไม่แน่น
สี่จุดหนึ่ง
มันอาจจะปรึ๊บ
อืม
ด้วยความที่เราระลึกอย่างเงี้ย พอเราใส่ปุ๊บเราจะดึงเคล็ด
ตามสอง
มันจะมีการย้ำคิดย้ำทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในแต่ละหัตถการ เพราะว่าเราตระหนักว่าไอ้นี่ชิ้นเล็ก ไอ้นี่ชิ้นเล็ก ระวังระวังอย่างเงี้ย อืม
หนึ่งสองสาม
โอเค
สี่
ต่อไปก็เป็น เอส ที สี่จุดห้า นะคะสำหรับการส่งต่อผู้ป่วยไปรับรักษาที่สถานพยาบาลอื่นนะคะ มีระบบส่งต่อผู้ป่วยอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ อย่างที่อนามัยก็คือถ้าถ้ามีการส่งตัวจริงๆก็คือจะเป็นการส่งตัวแบบออนไลน์คือใช้อ่า มาย บี ซี ยู นะคะ ก็จะมี Mob Refer ส่งไปในระบบแล้วก็จะมีใบกระดาษเล็กๆให้คนไข้ถือไปยื่นที่ห้องที่ส่งตัวไปนะคะ แล้วก็อย่างสมมติว่าแนบหลักฐานที่จำเป็นเช่นภาพรังสีแบบจำลองฟันชิ้นส่วนฟันที่ถูกถอนเศษรากฟันที่หักเป็นต้นไปอย่างสมมติว่าแคะรากแล้วรากไม่ออกก็คือมีชิ้นส่วน